ทีนี้เรามาต่อนะคะเรื่องประเภทของภาษี ซึ่งประเภทของภาษีเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภท คือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะซึ่งภาษีทางตรงเนี่ยนะคะบอกไว้เลยว่าผลักภาระภาษีได้ยากนะคะแล้วก็เก็บจากรายได้แล้วก็เก็บจากทรัพย์สิน เช่นอะไรบ้าง การเก็บภาษีจากรายได้ก็คือรายได้ที่เราหาทำมาหากิน เช่นรายได้บุคคลธรรมดา อย่างเช่นอาจารย์เนี่ยมีเงินเดือน อาจารย์ต้องจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับรัฐบาล นี่คือภาษีทางตรง ซึ่งเก็บจากรายได้ของอาจารย์ อันนี้ดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ หรือภาษีพวกนี้มีภาษีอะไรบ้างที่เป็นภาษีทางตรง ภาษีที่เก็บจากทรัพย์สิน เช่นอะไร ภาษีรถยนต์นะคะ คุณต่อทะเบียนรถ คุณต่อรถมอไซค์ต่อภาษีรถมอไซค์รถยนต์ นี่เขาเรียกว่าภาษีทางตรง ซึ่งเก็บจากทรัพย์สินนะแล้วก็ภาษีที่ดินซึ่งเก็บจากทรัพย์สินนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีเธอเห็นว่าภาษีที่ดินมีอัตราเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ภาษีมรดกคนที่รับมรดกก็จะจ่ายภาษีในอัตราที่รัฐกำหนดนะคะ แล้วก็ภาษีประกันสังคม ภาษีนิติบุคคลธรรมดานะคะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดาเนี่ยเป็นยังไง ก็คือพวกห้างหุ้นส่วนจำกัด ก็จะมีการมีรายได้เข้า เขาก็จะคิดเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล เพราะฉะนั้นภาษีทางตรงเนี่ยเก็บจากรายได้ เก็บจากทรัพย์สิน ผลักภาระไปให้คนอื่นไม่ได้นะคะ เราจะต้องจ่ายเอง ภาษีแบบที่ 2 ประเภทที่ 2 คือภาษีทางอ้อม ซึ่งเป็นภาษีที่สามารถผลักภาระให้คนอื่นได้ง่ายนะคะ โดยเจ้าตัวอาจจะไม่จ่ายทั้งหมดนะคะ เก็บจากอะไร เก็บจากการซื้อหรือขายสิ่งของนะคะ ถ้าเธอซื้อสิ่งของเมื่อไหร่ เช่น สมมติว่าเธอซื้อปากกาด้ามเนี้ย20 บาท ในปากกาด้ามเนี้ย เธอก็ต้องมีการจ่ายภาษีนะคะ อาจจะจ่ายภาษีสัก 3 บาท ผู้ผลิตเอาไป 2 บาท เราจ่าย 1 บาทนะคะ มันก็จะมีการคำนวณภาษีเกิดขึ้น ซึ่งผลักภาระภาษีได้ง่ายนะคะเขาอาจจะผลักภาระมาให้เราทั้งหมด หรือผู้ผลิตอาจจะเก็บไว้เองทั้งหมดก็ได้นะคะ ซึ่งภาษีทางอ้อมเนี่ยเป็นภาษีที่เก็บจากการซื้อและการขาย ซึ่งถ้าเธอไม่ซื้อสินค้า หรือไม่ขายสินค้า คุณก็จะไม่เสียภาษีทางอ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเสียภาษีทางอ้อม คุณทำยังไง ก็ไปผลิตเองนะคะ ปลูกผักกินเอง เลี้ยงหมูกินเอง เลี้ยงปลากินเอง ใช้เศรษฐกิจพอเพียง ก็จะไม่ได้เสียภาษี ก็ไม่ต้องซื้อสินค้า คุณก็จะไม่ได้เสียภาษีทางอ้อม ซึ่งภาษีทางอ้อมเนี่ยก็จะเป็นพวกภาษีน้ำมันนะคะ ภาษีศุลกากร ภาษีสรรพสามิต ภาษีศุลกากรก็คือภาษีที่นำเข้าและส่งออก ภาษีสรรพสามิตก็คือพวกเครื่องดื่มเหล้าบุหรี่นะคะ แล้วก็ภาษีใบอนุญาตคนต่างด้าว แล้วก็ใบอนุญาตอาวุธปืน อันนี้คือภาษีทางอ้อม ถ้าคุณไม่อยาก เสียภาษีปืน คุณก็ไม่ต้องอะไร มาขอใบอนุญาตนะคะไม่ต้องซื้อปืนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเสียภาษีทางอ้อมก็ไม่ต้องซื้อสินค้า ก็จะไม่ได้เสียภาษีทางอ้อม เพราะฉะนั้นประเภทของภาษีเนี่ยมีอยู่2ประเภทคือทางตรงและทางอ้อม ภาษีทางตรงเก็บจากรายได้ เก็บจากทรัพย์สิน นะคะ ไม่สามารถผลักภาระให้คนอื่นได้ เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เงินได้นิติบุคคล ภาษีมรดก ภาษีที่ดิน และภาษีทางอ้อมเป็นภาษีที่ผลักภาระภาษีได้ง่าย เก็บจากการซื้อสิ่งของหรือขายสิ่งของนะคะ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่เสียภาษี เช่นภาษีน้ำมัน ภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรนะคะ แล้วก็ภาษีใบอนุญาตคนต่างด้าว แล้วก็ภาษีใบอนุญาตอาวุธปืนนะคะ ทีนี้เรามาดูอัตราภาษี ซึ่งอัตราภาษีเนี่ยจะมีอยู่ 3 อัตรานะคะ อัตราภาษีเนี่ยจะมีอยู่ 3 อัตรา มีอะไรบ้าง อัตราคงที่ อัตราคงที่เนี่ย สังเกตเลยว่า คนจนและคนรวยจ่ายภาษีอัตราเดียวกัน คืออัตราคงที่ เพราะฉะนั้น อัตราคงที่เขาจะใช้ภาษีทางอ้อมนะคะ คือเราจะเห็นว่าภาษีทางอ้อมเนี่ยจะใช้อัตราคงที่ก็คือ คุณจะร่ำจะรวยคุณซื้อประกาศราคาเดียวกันนะคะ รายได้จะมากหรือน้อยเก็บอัตราเดียวกันนะคะ หนังสือหรือสมุดคุณซื้อมากับเพื่อนเนี่ยนะคะถ้ายี่ห้อเดียวกันอะไรเดียวกัน ก็เก็บอัตราเดียวกัน เพื่อนคุณจะมีรายได้มากหรือน้อย ก็จะเก็บอัตราคงที่คืออัตราเดียวกัน เพราะฉะนั้นอัตราคงที่จะใช้กับภาษีทางอ้อมนะคะทีนี้อัตราก้าวหน้า อัตราก้าวหน้าเนี่ยจะใช้กับภาษีทางตรงนะคะซึ่งถ้ามีรายได้มากก็เก็บมาก ซึ่งมีรายได้น้อยก็เก็บน้อย นะคะประเทศไทยเราจะใช้การเก็บ ภาษีทางตรงใช้อัตราก้าวหน้านะคะของประเทศเรานะคะ อันที่3คืออัตราถอยหลัง ยิ่งมีรายได้มาก ขึ้นก็จะจ่ายภาษีน้อยลงสำหรับอัตราถอยหลังนะคะ บ้านเราจะใช้อยู่2อัตรา อัตราคงที่และอัตราก้าวหน้านะคะบ้านเราก็คือประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้น อัตราภาษีในประเทศไทยมีอยู่ ใช้ก็คือ2อัตราคืออัตรา คงที่และอัตราก้าวหน้า ทีนี้เรื่องต่อไปคือเรื่องงบประมาณแผ่นดิน เรื่องงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบัญชีคลังของประเทศ เราจะเห็นบัญชีคลังของประเทศแล้วเมื่อต้นคาบเราจะเห็นว่าเราเรียนอยู่3บัญชี มีบัญชีรายได้รายจ่ายและก็เงินกู้นะคะเพราะฉะนั้นงบประมาณแผ่นดินเนี่ยจึงเกี่ยวข้องกับบัญชีรายได้และรายจ่ายของประเทศนะคะมีอยู่3ประเภทเหมือนกัน คืองบประมาณสมดุล งบประมาณสมดุลจะใช้ได้นะคะหรือจะใช้ก็ต่อเมื่อต้องการให้เศรษฐกิจขยายตัวในอัตราต่ำนะคะกว่ากรณีงบประมาณขาดดุลนะคะก็คือรายได้เท่ากับรายจ่าย งบประมาณตัวที่ 2 คืองบประมาณเกินดุลก็คือรายได้มากกว่ารายจ่ายนะคะรายได้มากกว่ารายจ่าย ก็คือจะใช้ต่อเมื่อต้องการให้เศรษฐกิจชะลอตัวก็คือเก็บเงินไว้มากกว่าจ่ายออกนะคะรายได้มากกว่ารายจ่ายงบประมาณที่ 3 คืองบประมาณขาดดุลก็คือรายได้น้อยกว่ารายจ่ายจะใช้ต่อเมื่อต้องการให้เศรษฐกิจขยายตัวนะคะเพราะฉะนั้นงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันเป็นบัญชีเกี่ยวกับรายได้และรายจ่ายว่าบัญชีรายได้และรายจ่ายเราจะใช้ยังไงนะคะรัฐบาลจะใช้ในกรณีไหน สมดุลก็คือ มีรายได้เข้ามาเท่ากับจ่ายออกไปนะคะเกินดุลก็คือมีรายได้มากแล้วก็จ่ายออกน้อยกว่าแล้วก็งบประมาณขาดดุลก็คือรายได้น้อยแต่จ่ายออกมากกว่านะคะอันนี้คืองบประมาณแผ่นดินหรือภาษาอังกฤษก็คือ budget ต่อไปเราจะเริ่มเรื่องของนโยบายการคลัง